สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับได้มาแค่อย่างละ20ตัว นะครับย้ำนะครับได้มาแค่อย่างละ20ตัวนะครับ นี่ใครที่พลาดรอบที่แล้วนะครับผมบอกได้เลยถ้ารอบนี้คุณยังพลาดอีกก็ตัวใครตัวมันนะครับอีกทีน่าจะประมาณเดือน2เดือน3นะครับ มีมาแค่อย่างละ20ตัวครับตอนนี้จะเป็นราคาใหม่แล้วนะครับ 1,990 บาท 1,990 บาทนะครับบวกค่าส่ง EMS 50 บาททั่วประเทศไทย นะครับ กับเจ้า Gmax Captain นะตัวนี้ผมขอไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมรีบลงคลิปให้ใครที่ติดตามใครที่ตามหานะครับต้องรีบจัดเลยนะครับมันมาแค่ ข้างละ20ตัวเท่านั้นนะครับมันมาแค่ข้างละ20ตัวเท่านั้นนะครับ นะไม่อยากให้พลาดนี่ดูความสวยนะครับ โอ้โหโคตรโหด โคตรโหดครับตัวนี้เอามา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ มองไม่เห็น ตัวนี้ body นะครับ body น้ำหนักเบามากนะครับแล้วก็เป็นอลูมิเนียม spool นะครับเป็น spool แต่งนะครับมาพร้อมกับขา Kevlar แล้วก็ knob แต่ง นะตัวนี้เบรกอยู่ที่6กิโลครับโอ้โหเรียกว่าหยุดชะโดนี่อยู่เลยนะครับลื่นมากนี่ขนาดผมเขี่ยข้างไม่ค่อยถนัดด้วยนะเนี่ย11+1 ตลับครับลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับฉะนั้นตีหายห่วงนะครับ ตัวนี้นี่ล็อตแรกผมได้มาประมาณเกือบ100ตัวนะครับอาทิตย์เดียวหมดนะครับและรอบนี้ได้มาแค่อย่างละ20ตัวก็คิดดูเองแล้วกันนะครับก็ไม่อยากจะพูดมากใครที่ตามหาอยู่นะผมบอกได้เลยนะครับว่าต้องรีบเลยนะครับ น้ำหนักตัวรอก190กรัมครับนึกว่าถืออัลฟามาครับนึกว่าถืออัลฟาตัว 9,000 มาที่ไหนได้ราคา 1,990 บาท นะครับรอบ gear ratio อยู่ 7.3 ใครช้าเสียใจด้วยนะผมบอกไว้ก่อนนะครับใครช้าเสียใจด้วยนะครับวิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ ใครที่ดูมาจากทาง YouTube อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับไม่งั้นคุณจะพลาดนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับมันมาแค่อย่างละ20ตัวนะผมฝากลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับลิงก์การติดต่อจะอยู่ด้านล่างนะครับเข้ามาอ่านนิดนึง นะครับโอเค งั้นเดี๋ยวผมรีบลงให้ นะดูแล้วไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้จะพอขายหรือเปล่านะครับ20ตัวเนี่ยน่าจะหมดภายในไม่กี่วัน โอเคนะครับสวัสดีครับ